สวัสดีครับผม Yurikung gaming นะครับผมวันนี้ผมก็จะมา สุ่มตู้กาชาของฮัตสึเนะกับชิโอรินะครับผมเป็นตู้ปรินเฟสเนาะก็คือมันจะ drop สองเท่านะครับ drop สามดาว แล้วก็มันจะมีเศษหนึ่งร้อยเศษมาด้วยนะครับ ก็ ถ้าได้ตัวหน้าตู้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผม ก็เป็นตู้ที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็มันเป็นตู้แพ็คคู่เลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผม เพชรผมก็มีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ
を食べさせたいって思うのは
หมื่นสี่พัน กว่านะครับผมซึ่ง
欲張りでしょうか。
ผมก็สุ่มไม่ได้นะครับ อ่าผมคาดการณ์ไว้แล้วนะครับผมว่าผมต้องสุ่มไม่ได้อ่ะ ตั้งรูปเป็นรูปเอ่อ
おせち、心を込めて作りました。
รูป ฮาสึเนะก็แล้วกันนะครับผมก็
見た目はちょっとあれかもしれませんが、
อ่า
味は保証します。
อ๋ออยู่นี่เองก็ ผมก็แบบ อ่าก็ต้องประทับใจนะครับผม แต่ไอเนี้ยคือตู้เป็นตู้ที่แบบ อ่าผมสุ่มไปแบบสุ่มไปเยอะมากนะครับผม ก็คือที่ตอนเนี้ยคือ แบบผมก็สุ่มไปเยอะนะครับผม ก็คือ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะเอา ไอ ดี ที่ดองโลนะครับผมไปทำคลิปดีกว่านะ เพราะ ไอ ดี หลักนี่คือแบบเกินมากจริงๆนะครับผม อ่า ไอ ดี ดองโลไปเลยดีกว่านะครับผมไปสุ่มตู้คุเรจิตะนะครับ ก็เป็นตู้สำคัญเลยทีเดียวนะครับ ก็มันจะมาวันไหนมันจะมาวันที่สิบเก้านี้นะครับผมสิบเก้าเอ่อที่จะถึงนะก็ประมาณปีหน้าเลยนะครับผม อ่า อันนี้คือผมก็คือสุ่มแบบ สุ่มสุ่มแบบ เออให้มันออกนะครับผมมันก็ไม่ออกนะครับ มันก็ออกได้แค่แบบน้อยๆนะครับผม แบบออกได้แค่ ไอ ดี ดองโลเท่านั้นนะครับผม อ่า ไอ ดี ดองโลผมคาดการไว้ว่าอ่ามันน่าจะออกแน่ๆนะครับ ซึ่งมันดองโลไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบโลฟรีนะครับผมผู้เล่นใหม่ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่คือ ผมแนะนำให้สุ่มเลยนะครับผมเป็นตู้ปิดเฟสด้วย แต่ไอ้นี่คือผ่านไปแล้วไง อ่ะคือผู้เล่นใหม่คือ ไอ้นู่นไม่ได้สุ่มไม่ได้แล้วนะครับ <coughs> โอเค เรา งั้น เปิด Wi-Fi แป๊บนึง โอเค มันน่าจะดวงดี ดวงดีกว่าเดิมหรือดวงร้ายกว่าเดิมวะ โอเคดวงร้ายกว่าเดิม <laughs> โอเค มันในเมื่อมันเกิดแบบนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวผมก็ไป ไอ ดี ดองโลกันเลยดีกว่านะครับผม นะครับผมไอ้นี่คือ ไอ ดี ดองโลนะครับ อ่า เอ่ออันนี้เวลก็สี่นะครับผม ก็อันนี้คือ ไอ ดี ดองโลของผมนะครับผม มีหลาย ไอ ดี เลยนะ งั้นก็เราก็มาลุยกันเลยนะครับผม ก็อันนี้คือ ไอ ดี ดองโลนะ ก็มาเกลือกันเลยนะ โอเค โลที่หนึ่งผ่านไป รุ่นเลทเพียบเลย <laughs> อ่ะ เอาจัดไป ไม่ได้นะฮะ เอ้ย โหลดแล้วโหลดแล้ว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ใช่หรือเปล่าครับ เนี่ยนะครับผม มันก็จะโหลดแบบนี้นะฮะ โหลดนานด้วยสิ ไม่รู้มันจะได้เปล่านะ โอ้โห หลุดมาสองใบ โอเค ได้แล้วฮะ ได้แล้วนะฮะผม ก็นี่แหละนะครับ ตัวละครหน้าตู้นะครับผม นี่นะครับผม ไอ ดี ดองโลได้นะครับ แต่ ไอ ดี แบบไม่ดองโลคือไม่ได้เลย นะครับผม ไอ ดี หลักผมก็ไม่ได้ทีนะครับ อ่ะ งั้นมาต่อกันเลย อืม อันนี้คือต่อแบบรวดเร็วนะครับผม สุ่มแบบรวดเร็วไปเลย พอได้แล้วนะครับผม ตู้เป็นเฟส เออ ไม่ได้ตัวไหนบ้าง เพียบเลยฮะ ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับผม เพียบเลย ตู้เป็นเฟส ไม่ได้ ไม่ได้ตัวละครเพียบเลยนะฮะ นี่โหลดอีกแล้ว โหลดอะไรคราวนี้ อ่า อันนี้คือโหลดอะไรฮะ นางฟ้าที่น่ารักที่สุดในโลก หลุดเลทฮะ อ่า ผ่านไปกิโล โอ้ เยอะเลยนะครับผม โอ้โห เกลือเยอะมาก เกลือแตกเลยนะครับผม เกลือแบบเกลือแตกมากเลย ก็คือไอดีนี้ดวงดีมากเลยนะครับผม แต่คือข้อเสียมันก็คือแบบ อ่า ไอดีหลักทำไมกูไม่ออกอะไรอย่างงี้นะ ทำไม ไอดีอื่นด้านไปออก ไอดีอื่น ดวงไปอยู่ที่ ไอดีอื่นมากเลยอะ เนาะ โอเค ต่อไปก็หลุดเลท ตึมเลย ก็สำหรับ ในช่วงนี้นะครับผมผู้เล่นใหม่ก็ อ่า โหลดกลับมาสุ่มได้เลยนะครับผม นี่คือมียาวเลยนะ โอเค โอเค ได้เศษเกลือมากี่ กี่เศษ ก็เศษเกลือได้มากี่เศษ
次はあっちの屋台に行こうよ。主様、
อันนี้คือผมเน้นเล่นเองนะ
ショップでは。ここでは。
โอ้ย ได้ ได้พันวัดเศษ อ่ะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม
次は
ก็ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับผม
あっちの屋台に行こうよ。
ไอดีหลักไม่ได้คือ
出ない分は早く食べちゃおう。
เสือกมีแต่ไอดีแบบไอดีลีนะครับผม
よし君もほら、食べて食べて。
ไอดีดองนะ ไอดีดองโลนะครับผม ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันท่านผู้ชม อ่า ตัวฮัตสึเนะแบบ อ่า ก็อยากบอกนะว่าน้องเก่งมากนะครับผม นี่ skin Union Bird เอ่อ จะเพิ่มพลังโจมตี กายภาพตนเองสูงและทำ damage กับ กายสูงแก่ศัตรูด้านหน้านะครับผม ทั้งหมดเลย อันนี้คือแบบมันก็ work นะ แต่คือผมสุ่มไม่ได้นะครับผม ก็คือกะว่าจะเอาตู้เป็นเฟสให้หมดนะ อันนี้คือเด้ง Starlight Shoot ก็คือทำ damage กายภาพปานกลางแก่ศัตรู แล้วก็ฟื้นฟู ที พี ปานกลาง โดย damage และปริมาตรฟื้นฟู ที พี จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนศัตรูที่อยู่ในระยะนะ ก็มันก็ ถือว่าดีพอสมควรนะครับผม skin นี้นะ ฟื้นฟู ที พี ตนเองเนาะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ skin ซิงเกอร์ซิงเตอร์ลิงนะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพเพิ่ม critical กายภาพ และเพิ่ม damage critical กายภาพเล็กน้อยให้เพื่อนรอบๆทั้งหมดปริมาณเพิ่มพลัง จะเพิ่มขึ้นในแต่ละครั้งที่ใช้ skin โดยสูงสุดสี่ครั้งตามพลังโจมตีกายภาพ อันนี้ อ่า skin นี้ยอดเยี่ยมไปเลยนะก็แล้วก็ อี เอ็กซ์ skin ก็ไม่มีอะไรมาก เริ่มต่อสู้เพิ่มพลังโจมตีกายภาพของตนเองเนาะปานกลางนะครับผมก็อันนี้คือ skin มันก็ดีมากเลยทีเดียวนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็ แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับผมท่านผู้ชม อ่า แค่นี้แหละนะ เอ่อ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมจาก
ケイちゃんのおせちに屋台の食べ物。
เรา นะครับผมจากผม
最高のお正月だよ。
Yurikungนะครับผมก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็สำหรับวันนี้ที่เกลือตู้ฮัสนินะครับไป ก็ โดนไปหลายโลอยู่นะครับผม อ่า ซึ่ง ไอ ดี หลักก็ยังไม่ได้เลยนะครับผมตอนนี้ น่าจะได้การันตีนะ ผมก็ดวงซวยไปเหมือนกันนะครับผม ก็ท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมก็ดวงซวยเหมือนกัน นะครับผมก็ อ่าท่านผู้ชมอย่าเกรงกลัวว่าผม แบบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับผม งั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
大晦日にたくさん頑張ったし、
ขอบคุณที่มารับชม และติดตามกันนะครับผม
今日くらいはもうちょっと食べちゃってもいいよね。
ก็ บ๊ายบาย สวัสดีครับ